ช่วงรอรถไฟฟ้าเมื่อวานก่อนไปหลวงพระบางครับ เรามาถึงก่อนนะครับ ก็นั่งรอนานนิดนึงนะครับ บรรยากาศก็สบายตานะครับ กว้างมากๆ แต่รู้สึกว่าผู้คนที่จะเดินทางไปหลวงพระบางเนี่ยมีจำนวนที่เยอะมาก เดี๋ยวดูการเดินทางไปมูไปลาวนะครับ หลวงพระบางเดี๋ยววันนี้มีทริปด้วยกัน สิบเอ็ด คนครับ เรียกได้ว่าหมอฮิมผมเนี่ยอายุน้อยที่สุดในทริปเลยทีเดียว ดูสิครับ ดูบรรยากาศคนเยอะมากจริงๆครับ มากจนเกิดคำถามว่าที่นั่นจะมีที่รองรับพวกเราไหม ที่เก็บภาพบรรยากาศนะครับ เผื่อใครอยากวางแผนมานะครับ ในทริปนั่งรถไฟฟ้าไปหลวงพระบางนะครับ ข้ามไหมง่ายๆ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศบนรถไฟฟ้านะครับ ว่าจะเร็วขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย เห็นไหมครับทุกคน คนเยอะมากๆกับการเดินทางนะครับ การนั่งรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีหลายคลาสหลายชั้นนะครับ นี่ก็คือพี่ๆนะครับที่ร่วมทริปนะครับ เห็นไหมผมบอกแล้ว ผมอายุน้อยสุดในทริปเลย พอเดินทางไปถึงนะครับ ก็เข้าที่พักนะครับ แล้วก็เดินทางต่อไปรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็เข้าที่พักพักผ่อนตามอัธยาศัยเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าบรรยากาศในนี้เป็นยังไงบ้าง รถไฟฟ้าก็จะมีช่วงเร็วช่วงช้านะครับ ก็มันมีอยู่ว่าในช่วงการนั่งรถไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นช่วงที่รถไฟฟ้ารอรถไฟฟ้าอีกคันนะครับ ที่จะวิ่งทางสวนกันเขาต้องทำเวลาให้เป๊ะนะครับ นี่หมอปุณก็ชมวิวนะครับ เห็นบอกว่าก็เริ่มจะเวียนหัว เพราะการนั่งนะครับ มันจะมีนั่งหันหน้าชนกันนะครับ เรานั่งชมวิวแบบหันหลังครับ ก็เลยรู้สึกเวียนหัวนิดนึง พอมาถึงแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงหกโมงเย็นนะครับ แล้วนี้ทุกคนดูครับ คนก็เยอะมากๆนะครับ บรรยากาศในช่วงนั้นก็ไม่ร้อนไม่หนาวนะครับ ก็ถือว่าสบายอยู่
เห็นไหมครับทุกคน
นะครับ
คนเยอะมากๆเลยครับ แล้วผมจะถ่ายรูปให้เห็นอีก รูปที่คนกำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับโหเห็นไหมข้างในครับ สุดยอดเลยเยอะมากๆเลย เอาละครับ พอถึงที่พักแล้วนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดมือเย็นๆให้นะครับ แล้วก็น้ำอะไรนะครับหมอปุณ
น้ำอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันหวานๆอ่ะ เย็นๆ แล้วก็มีขนมบ้าบินอร่อยมากเลย
เสร็จแล้วก็มาจับฉลากห้องพักกันครับ แจกคีย์การ์ดนะครับ แล้วก็เข้าที่พักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็พวกเราเดินทางนะครับ ไปรับประทานอาหาร มีถนนคนเดินด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ พนักงานต้อนรับอธิบายฉะฉานชัดเจนมากพูดไทยเก่งมากๆนะครับ
นะครับ
เดี๋ยวจะมีคลิปใส่บาตรตอนเช้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ